สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุล ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Virada AngelBless Channel นะคะ คลิปนี้เป็นดวงรายเดือนนะคะ ประจำเดือนธันวาคมปีพุทธศักราช 2566 นะคะสำหรับราศีหรือ ลัคนาตุลก็ได้ นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเป็นอย่างไร นะ Merry Christmas and Happy New Year's นะคะกับทุกคนเลย ฟังให้จบคลิปนะคะอาจารย์อวยพรเยอะมากตอนท้ายนะคะ จะได้รับพรดีๆไป เนาะอ่ะมาดูกันขอเช็คพลังงานก่อน ว้าว พูดถึงเรื่องของ โอกาสนะคะ หรือว่าเป็นการประชุมการพูดคุยติดต่อหรือการเจรจาบางอย่าง หรือการพบปะพบเจอกับใครบางคนนะคะที่เป็นบุคคลสำคัญ หรือเป็นงานเลี้ยงงานสังสรรค์บางอย่างเป็นอีเวนต์ก็ได้นะคะ เหตุการณ์บางอย่างหรือเป็นเขาเรียกว่า งานที่จัดขึ้นมานะคะ ทีนี้มีเรื่องของ การตรวจสอบนะคะเช็ค ผลงานที่เราทำ เช็คโปรเจกต์งานของเราให้ดี หรือตรวจสอบเอกสารบัญชีอ่านสัญญาก่อนเซ็นให้ดี นะคะหรือตรวจสอบว่าความถูกต้องเรียบร้อย หรือความซื่อสัตย์สุจริตนะคะในเรื่องงานด้วยและก็ เกี่ยวข้องกับ ดูให้ดีคิดให้รอบคอบในเรื่องความรักแบบนี้ก็ได้ มาดูนะคะว่าไพ่ชุดหลักมีอะไรที่ต้องการจะบอกกับเรา ได้โปรด ชี้แนะ แนวทางให้กับ ชาวราศีหรือ ลัคนาตุล ในเดือนนี้ดาวพุธเดินถอยหลังนะคะ Mercury Retrograde 13 ธันวาคมจนถึง 2 มกราคมนะคะ จริงๆไม่เหมาะที่จะเดินทางไกล แต่ว่าถ้าจำเป็นต้องไป เพราะว่าคนก็เดินทางกันเยอะช่วงปีใหม่นะคะ ก็ต้องระมัดระวังไม่ประมาทนะ แล้วก็แนะนำว่าสวดชินบัญชรก่อนออกจากบ้านก็จะดีมากนะคะ ทีนี้ไม่แนะนำให้ตัดสินใจเรื่องใหญ่ในชีวิตในช่วงที่ดาวพุธเดินถอยหลังนะ 13 ธันวาคมนี้จนถึง 2 มกราคมปีหน้านะคะ คือถ้าเลี่ยงไปก่อนได้ก็ดี ถ้าจำเป็นจริงๆก็ตัดสินใจได้ แต่ว่าควรจะคิดให้รอบคอบ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้นั่งสมาธิสวดมนต์ก่อนก็ดีมากนะคะอ่ะมาดูกันค่ะ มันอาจจะมีความรู้สึกท้อแท้ถดถอยเรื่องปกตินะคะ หรือรู้สึกเศร้าๆนะคะ คิดมากอะไรแบบนี้เนาะ มาดูกันว่า ในเดือนธันวาคมนี้ราศีหรือลัคนาตุลจะเป็นอย่างไรได้โปรดชี้แนะ แนวทางให้กับ ราศีหรือลัคนาตุล Queen of Pentacles King of Wands Four of Wands รหัสนางฟ้ามาแล้ว Page no Knight of Pentacles อัศวินถือเหรียญมาให้แล้วค่ะ Six of Wands ว้าว เงินเข้าสักที Eight of Pentacles Six of Cups คนรักเก่าอยาก return นะคะ แล้วก็มีคนอายุน้อยกว่าติดต่อมาหรือเพื่อนสมัยเด็ก หรือเป็นลักษณะของคนที่รู้จักกันตั้งแต่วัยเรียนนะคะ หรือเกี่ยวกับลูก เกี่ยวกับเด็ก เกี่ยวกับบุตร อย่างเงี้ยก็โดดเด่น เกี่ยวกับลูกนะคะ The Hermit Three of Pentacles Six of Swords และ Bottom of the deck นะคะ ได้ไพ่ Three of Wands ชีวิตที่เจริญก้าวหน้าก้าวข้ามผ่านอุปสรรคและ toxic people คนที่เป็นพิษนะคะ move on จากเรื่องที่เป็นปัญหาหรือเรื่องที่ไม่ตอบโจทย์หรือความรักที่ไม่โอเคไม่สมหวังนะคะ เอาละมาดูกัน อาจารย์รู้สึกว่า มีใครบางคนที่ตอนนี้จะรับทรัพย์นะคะ ยินดีด้วย รวยๆนะคะ ราศีหรือลัคนาตุลรวยมาก คือเจอกับโชคทางการเงินที่ เรียกว่า มาจากการเจรจามาจากปากพารวยเนี่ยแหละค่ะ คุยเก่งนะคะ ราศีตุลเนี่ยเป็นคนคุยเก่ง หรือเป็นคนที่ว่าเจาะแจ๊ะและได้ตังอะไรแบบนี้ คือเหมือนกับขายงานหรือว่าติดต่อเพื่อเซ็นสัญญาสำเร็จ นะคะ อาจจะมีงานเลี้ยงเยอะมาก หรือว่าได้พบเจอกับคนมากหน้าหลายตา แต่ว่าตรงนี้การเดินทางก็ค่อนข้างเยอะก็ต้องระมัดระวังนะคะ และมีลักษณะของคนที่เอาเงินมาให้หรือติดต่อเรามาเพื่อที่จะมาซื้อของหรือว่า ทำการค้าด้วยแบบนี้ก็ได้ หรือเป็นคนทางไกลชาวต่างชาติที่ว่าเราน่าจะได้ไปร่วมงานกันอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ดูแล้วหยิบจับอะไรเนี่ยก็เป็นเงินเป็นทอง นะคะ แล้วก็มีทั้งเรื่องของการ คบหากับใครบางคนที่เหมือนกับเป็นคนเก่งนะคะอาจจะเป็นเจ้านายหรือว่า เพื่อนร่วมงานที่ดีหรือเป็นคนที่เป็นแฟนเราเนี่ยแหละนะคะหรือใครก็ตามที่เป็นเหมือนกับ คนที่ ถ้าเป็นวัยเรียนก็จะเป็นคนที่รักเรียนตั้งใจเรียนถ้าเป็นวัยทำงานก็จะเป็นคนที่ ขยันหรือว่าเป็นคนมีความรู้ความสามารถดีอย่างเงี้ยนะคะแล้วเราก็เหมือนกับจะได้เรียนรู้งานจากเขาหรือว่าได้พัฒนาตัวเองด้วยนะ ตรงนี้อาจารย์เห็นว่ามีใครบางคนที่ คอยปกป้องหรือคอยให้แนวทางกับเราทำให้เราเนี่ยไม่หลงทางด้วยในแง่ของการงานอาจจะเป็น พี่เลี้ยงในที่ทำงานนะคะรุ่นพี่หรือเจ้านายที่ว่าช่วยเหลือให้การดูแลเอาใจใส่ดีมาก นะหรือเป็นแฟนเราที่ว่าคอยแบบให้กำลังใจอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ คือมันมี8เหรียญที่ขึ้นมาเนี่ยคิดว่าเงินที่ได้มาจากการทำงานเนี่ย มันเยอะมากแต่เราก็ต้องอุตสาหะนะคะในการทำ นะซึ่งตรงนี้มันมีเงินที่ได้จากการพูดการเจรจาหรือการติดต่อเซ็นสัญญาการค้าต่างๆแล้วก็มีเรื่องของการทำงานปกติด้วยและอาจจะเป็นเงินเดือนนะคะหรือว่ารายได้ปกติในการทำงานของเราแล้วก็มีเงินจากที่มีนายหน้าหรือมีคนพามาซื้อขายที่ดินหรือว่าติดต่อเรื่องของงานเป็นโบรกเกอร์เอเจนต์อย่างเงี้ยบางคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศอาจจะมีการติดต่อกับเอเจนซี่นะคะ ตรงนี้มีข่าวดีเรื่องวีซ่า และมีข่าวดีเรื่องของคู่ครองความรักนะคะเป็นลักษณะ Twin Flames Energy หรือเป็นพลังงานของเนื้อคู่นะที่เราจะรู้สึกว่าฟินมากคืออยู่ด้วยกันแล้วถูกใจหรือว่าคุยกันแล้วมันคลิกนะคะ ก็จะมีคนบางคนที่ว่าเด็กกว่าเข้ามานะหรือนิสัยเหมือนเด็กอย่างเงี้ยหรือเป็นคนรักเก่าที่วนเวียนกลับเข้ามาอาจารย์เห็นคนธาตุไฟอ่ะราศีสิงห์ราศีเมษหรือราศีธนูนะคะ ก็มีคนธาตุดินด้วยนะคะราศีกันย์ราศีพฤษภแล้วก็ราศี มังกรนะคะ แต่ในเดือนนี้หลายคนมีโอกาสที่ว่าธุรกิจการงานแบบประสบความสำเร็จก้าวหน้าอย่างยิ่งใหญ่นะคะ หรืออาจจะได้ดีในต่างแดนต่างประเทศหรือเกี่ยวข้องกับคนต่างชาตินะ คือมีข่าวดี หรือมีคนต่างชาติเดินทางมาหาถ้าคุยกับคนที่ว่าอยู่ทางไกลกันแบบเนี้ย long distance เป็นการ union of the heart เหมือนกับเป็นการหลอมรวมกันของเนื้อคู่ที่เป็น twin flame อันนี้1111รหัส twin flame นะคะ นางฟ้าเทวดาคือมารวมตัวกันเหมือนกับแสดงความยินดีกับเราด้วยเหมือนเราพบคู่หรือได้พบเจอหน้ากันสักทีบางคนคุยกันมาหลายเดือนหรือเป็นปีแล้ว ดูให้ดีเราดูดียังนะคะแต่ถ้าเราดูดีแล้วก็ไฟเขียวแต่ทีนี้เนี่ย บางคนเนี่ยก็จะเป็นลักษณะการหันออกมาจากอะไรที่ไม่ตอบโจทย์อาจจะย้ายงานย้ายบริษัทย้ายทีมหรือว่า ย้ายประเทศย้ายถิ่นฐานแล้วแต่เลยย้ายบ้านนะคะย้ายจังหวัด มาดูกันเนาะ โชคดีนะรอเราอยู่ ทีนี้ Five of Abundance ถ้าเราเหนื่อยหรือต้องการความช่วยเหลือเนี่ยเราไม่ต้องผ่านสถานการณ์ต่างๆไปโดยลำพังหรอกตอบรับนะคะยอมรับความช่วยเหลือจากคนรอบๆตัวบ้างก็ได้นะตรงนี้เนี่ย อดทนกับตัวเองอีกนิดนึงนะคะ คือเหมือนหลายๆอย่างมันกำลังเข้าที่เข้าทางของมันนะคะคนที่จะเริ่มทำธุรกิจเนี่ยต้องดูให้ดีก่อนศึกษาดีๆแล้วก็ระวังถูกหลอก นะคะการลองผิดลองถูกด้วยตัวเองเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่เสียหาย ถ้าเราไม่ได้เอาเงินเก็บทั้งชีวิตไปลงตึ้มหรือไปกู้หนี้ยืมสินมาทำนะคะ ก็ต้องค่อยๆลองดูก่อนว่ามันได้หรือเปล่าเนาะ แต่เนี้ย Healer of Ages of the Ages นะคะ คือบอกเลยว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขามาช่วยเราในเรื่องของการฟื้นฟู ในด้านของกิจการ ในด้านของการค้าขายของเรา หรือในด้านสุขภาพร่างกายหรือจิตใจความรู้สึกอารมณ์ก็ได้ คือถ้าใครที่เจ็บป่วยหรือมีปัญหาสุขภาพเนี่ยเดือนนี้ก็จะเป็นเดือนที่สุขภาพดีขึ้นนะคะ มีดาวดีๆที่สนับสนุนเราเยอะ นะคะเนี่ยอย่างคนที่รู้สึกว่าผิดหวังในเรื่องของการทำการค้าหรือว่าผิดหวังเรื่องเงินหรือความรักเนี่ยเกี่ยวกับการเงินเนี่ยที่ว่ามันติดขัดมาก อาจารย์ว่ามันจะแบบเหมือนถูกฟื้นฟูให้กลับมาดีได้นะแต่เราต้องอดทนนิดนึงอย่าเพิ่งใจร้อนนะคะ Daydreams and Decision ไพ่ใบนี้เนี่ยเขาบอกว่าเราฝันกลางวันได้นะ แต่เราต้องตัดสินใจและลงมือทำมันอย่างจริงจัง ฝันกลางวันมันจะดีได้ก็ต่อเมื่อเราลงมือทำมันถึงจะเป็น healthy daydreaming หรือเป็นฝันกลางวันที่ดีนะคะ อย่าแบบฝันอย่างเดียวไม่ทำอะไรก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ทีนี้เรื่องความรักเนี่ยรอเวลาที่เหมาะสม คนเก่า return โอ้ย เราบอกเบื่อเบื่อหน่ายนะคะ เบื่อหน่ายจะกลับมาทำไม แต่ตรงนี้มันเป็นช่วงเวลาที่มันเป็นเวลาแห่งการเฉลิมฉลอง celebrate นะคะ คล้ายกับจะมีงานเลี้ยง พูดหลายรอบแล้วเนาะเรื่องงานเลี้ยง คือ มันเหมือนกับ อันนี้อาจจะเป็นฉลองในเขาเรียกว่า ซาบซึ้งในสิ่งที่เราทำเรามาไกลนะ กว่าเราจะมาอยู่ในจุดนี้ได้มันไม่ง่าย เพราะฉะนั้นเนี่ย โอ้โห คือถ้ากราฟเราขึ้นมาตลอดในชีวิตแล้วเรามาเจอช่วงที่ผกผันในปีนี้แค่ปีเดียวมันไม่ใช่อะไรที่จะตัดสินเราไปตลอดซะหน่อย แต่ตอนนี้ต้องตัดสินใจให้แน่วแน่ว่าจะเอายังไง เพราะว่า หลายคนเนี่ยเหมือนเดินมาอยู่ตรงกลางแยกของชีวิตอยู่เลยนะคะ ว่า จะเอาไง จะไปต่อหรือพอแค่นี้หรือย้ายหรือเปลี่ยนหรืออะไร บางคนอยากสอบบรรจุอยากปรับตำแหน่งอยากเปลี่ยนงานหรือเพิ่มเงินเดือนเปลี่ยน บทบาทในงาน อันนี้มันต้องคุยแล้วเราจะได้สมหวัง อาชีพการงานเราจะดีขึ้นด้วยหลังจากย้ายอยากจะบอกให้ แต่แนะนำดูส่วนตัวดีกว่านะคะ ทีนี้เนี่ยเราน่าจะไปอยู่ในกลุ่มของคนที่เป็น like mind people คือชอบอะไรเหมือนเหมือนกัน หรือทัศนคติ ไอเดีย ความคิดเนี่ยมันเป็นไปในทิศทางเดียวกัน อาจารย์ว่ามันดูแบบมีความสุขกว่า และหลายคนที่รอน้องอยู่มีโอกาสได้ลูกนะคะ ยินดีด้วย นี่ไง นี่ไงสมหวังนางฟ้ามาช่วยนะคะ นางฟ้าเทวดามาช่วย นะ ให้เราได้น้องสมใจเลยนะคะ ก็ความรักของแม่ที่มีต่อลูกนะคะ โดดเด่นและไพ่เด็กก็ปรากฏขึ้นมา เด่นเรื่องลูกเรื่องเด็ก นะ เดือนนี้ก็ดูความรักก็ค่อนข้างดีนะคะ สำหรับคนมีคู่อาจจะมีบ้างที่ว่าทะเลาะกันจากการเดินทางไกลและเหน็ดเหนื่อยหรือว่า เป็นเรื่องกระทบกระทั่งที่แบบ นิดๆหน่อยๆแต่ว่าไม่ถึงขั้นร้ายแรงนะดาวพุธเดินถอยหลังเนี่ยอย่าเพิ่งตัดสินใจเรื่องใหญ่ในเรื่องความรักด้วยและในทุกๆเรื่องเลยไม่ควรนะคะถ้าเป็นไปได้เลี่ยงไปก่อนยกเว้นว่ามันจำเป็นจริงๆทีนี้ดูสัญญาณเตือนภัยที่ปักธงแดงขึ้นมาน่าจะเป็นคนใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตเราอะเลือกดีๆนะคะคนโสดแต่ทีนี้ เรายังไปยึดติดกับอดีตหรือรักเก่าเราซะเยอะมันก็เลยทำให้เรา move on ได้ไม่เต็มที่ อาจารย์เห็นคนราศีมีน พูดไปแล้วเนาะ <laughs> ตรงนี้มันมีของขวัญเราอาจจะได้ gift ได้ของขวัญปีใหม่ของขวัญคริสต์มาส หรือจะเป็น blessing บางอย่างเป็นพรบางอย่างจากสวรรค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะคะ มีใครบางคนคิดถึงเราเยอะมาก นะ อดีตคนรักเก่าที่จะติดต่อมาแต่ว่า หาความชัดเจนอะไรไม่ได้เป็นบทสนทนาที่ไม่มีเป้าหมายอะไรทั้งนั้นและไม่มีความชัดเจนอะไรให้เราโอ้ เสียเวลา เสียเวลาชีวิตมาก นะคะอย่าเลย <laughs> ถ้าเขายังไม่รู้ใจตัวเองอะ แล้วเขาจะต้องการอะไรจากเราให้ทุกคนตั้งคำถามนะคะถ้ายังอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องของคนที่เงียบหายไปหรือตอนนี้ไม่คุยกันตั้งคำถามมา1ข้อเดี๋ยวนี้เลย1 2 3เสร็จแล้วเนาะอาจารย์จะตอบให้เลย <laughs> เขาบอกว่าคำตอบของคำถามของคุณคือ yes ใช่ค่ะ หรือตกลงก็ได้นะคะ คืออันนี้แล้วแต่นะว่าเราตั้งคำถามอะไรไว้แต่คำตอบคือ yes นะคะ เขาเหมือนกับพยายามปกป้องเรา จากอะไรก็ไม่รู้ของมันอะแต่ฉันรู้สึกว่าเขานิสัยเหมือนเด็กและยังไม่โตเต็มวัยแล้วเหมือนกับว่า คนนี้เขาจะไปจากเราจริงๆก็ต่อเมื่อเขาเห็นเรามีใหม่ไปแล้วนะคะ เขาก็คงเจ็บถึงแก่นเหมือนตอนที่เราเจ็บเพราะเขาอะนะทีใครทีมันแต่ว่าเราก็ไม่ได้เจ้าคิดเจ้าแค้นอะไรหรอกแต่เราแค่รู้สึกว่ามันไม่แฟร์ และมันก็ไม่โอเคกับสิ่งที่เขาทำให้เราเลย ตอนนี้เรา move on เต็มที่ได้นะถ้าเกิดเราอยากที่จะมีชีวิตที่ไปข้างหน้าค่ะ คือมันเหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็กำลังชงให้เราอยู่ให้เราไปอยู่ในที่ในทางที่ใช่ที่ถูกต้องอ่ะสำหรับเราเราเหมือนลุยเรื่องงานเราติดต่อแบบว่าทุกอย่างเท่าที่เราจะทำได้แต่เขาคนนั้นคือแบบ เฉยที่ผ่านมาเราเต็มที่เรื่องความสัมพันธ์น่ะ แต่เขาเฉยเขาไม่ให้ทำอะไรให้เราสักเท่าไหร่ถึงตอนที่ความสัมพันธ์มันแตกกระจายออกจากกันแล้วเนี่ย เขาถึงจะเห็นคุณค่าว่าเขาพลาดอะไรไปแต่เราเองเนี่ยเป็นคนที่ เพียบพร้อมอะนะคะคือมีทุกอย่างทั้งฉลาด ทั้ง เป็นคนที่ดีจิตใจดี นะและก็มีอันจะกินนะคะคือเรา ถามว่าเราจำเป็นไหมที่จะต้องไป ตกอยู่ในสถานการณ์ที่เขาทำกับเราอาจารย์รู้สึกว่าไม่ นะคะเราได้ดีเราสมควรได้อะไรที่มันดีกว่านั้นนะ อย่างนี้คือมันน้อยไปเขาให้เราน้อยไปนะโอเคค่ะในเดือนนี้อาจารย์มีเพียงเท่านี้ค่ะโชคดีค่ะ หากใครนะคะที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวสามารถทักไลน์มาได้ตาม ID Line ที่อยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะแล้วคนที่ อยากจะดูดวงแบบรายปีนะคะตอนนี้ยังเปิดรับจองอยู่เนี่ยเป็นจังหวะที่ เหมาะสมที่สุดนะคะในการดูดวงรายปี นะสามารถที่จะ จองได้แล้วนะคะแพ็กเกจดวงรายปีเนี่ยจะแยกออกมานะคะจากดวงส่วนตัวแบบปกติ นะก็จะครอบคลุมตลอดทั้งปี 2567 หรือคริสต์ศักราช 2024 นี้เลยนะคะ ภาพรวมค่ะในเรื่องงานเงินความรักสุขภาพหรือการพัฒนาตนเองนะคะหรือถ้าบางคนยังเรียนหนังสืออยู่ก็จะเป็นเรื่องของการเรียนอย่างนี้ก็ได้ นะคะเป็นภาพรวมแต่สามารถบอกได้ว่าจะให้เน้นเรื่องอะไรเป็นพิเศษแบบนี้นะคะคลิปดวงรายปีเนี่ยเนื้อหาแน่นมากนะคะก็เลยจะไม่ได้มีการตอบคำถามแต่จะเป็นการ อ่าน ภาพรวมของทั้งปีให้ไม่ได้อ่านแยกทีละเดือนนะคะเราก็จะอ่านเป็นภาพรวมแต่จะเน้น นะคะว่าให้จดใส่ปฏิทินเพราะฉะนั้นเนี่ยการดูดวงเนี่ยแบบรายปีจะมี3ส่วนหลักๆก็คือส่วนที่เป็นไพ่ชุดหลักนะคะไพ่เทโรหรือไพ่ยิปซีนะคะและส่วนที่เป็น โหราศาสตร์ดวงดาวนะคะอันนี้แหละที่จะให้จดใส่ปฏิทินเลยว่า ช่วงไหนควรที่จะกอบโกยตักตวงหรือทำให้เต็มที่เลย ลุยนะคะและช่วงไหนที่ควรจะหลีกเลี่ยงระวังอะไร ระวังเลิกกับแฟนระวังเสียเงินหรือโดนหลอกหรืออะไรก็ตามแต่นะคะแต่ทีนี้เนี่ย ก็จะให้จดใส่ปฏิทินไว้เลย นะจะได้ไม่เสียเวลาไปอีกปีหนึ่งโดยเปล่าประโยชน์เพราะถ้าเรารู้ก่อน ตั้งแต่ตอนนี้ว่าในปีหน้าเนี่ยทั้งปี67เนี่ยช่วงไหนที่เราควรลุยเพราะดวงดาวเนี่ยเป็นใจ support สนับสนุนเรา เราจะไม่พลาดโอกาสดีๆตรงนี้ไปเลย นะคะ ถ้าเราไม่รู้เนี่ยเราก็จะเสียโอกาสไปอย่างน่าเสียดายนะคะ แนะนำเลยนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ไม่อยากเสียเวลาไปอีกปี นะ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรนะคะแต่ถ้าคนที่ค้าขายหรือทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยยิ่งแนะนำเป็นพิเศษนะคะแต่ไม่จำกัดอาชีพอยู่แล้วใครก็ดูได้นะคะ ทีนี้ ก็ มีเรื่องของ เกี่ยวกับไพ่นางฟ้าหรือไพ่ Oracle นะคะที่จะให้คำแนะนำ กับพวกเราด้วย ว่าปีหน้าเนี่ยเราควรที่จะ มีแนวทางเช่นไร ในการใช้ชีวิต นะคะก็เป็นคำแนะนำดีๆนะที่ครอบคลุมทั้งปีนะแนะนำเลยค่ะมีประโยชน์มากๆและใครที่อยากจะสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับ สร้อยข้อมือนะคะสวยๆนะทักมาได้นะคะทาง LINE ID เดียวกันนะอยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ค่ะนะคะและถ้าอยากจะปรึกษานะคะเกี่ยวกับศาสตร์ตัวเลขนะไม่ว่าจะเป็น เบอร์โทรศัพท์นะคะเลขทะเบียนรถ นะชื่อมงคลฤกษ์มงคล นะคะต่างๆหรือลายเซ็นนะคะ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดได้เช่นเดียวกันค่ะ ถ้ารู้สึกว่าทำอะไรแล้วมันไม่ดีขึ้นสักทีหรือติดติดขัดขัดนะคะบางทีเนี่ยอาจจะมีอิทธิพลมาจากศาสตร์ตัวเลขเนี่ยแหละ นะเลขที่เขาว่าดีกันนะคะ บางทีมันไม่เหมาะกับเรา <laughs> นะมันดีแต่มันไม่มี one size fit all นะคะว่าอันเนี้ยจะต้องดีกับทุกคนไม่เสมอไป นะก็แนะนำนะคะว่าดูเป็นของเราไปเลยน่าจะดีที่สุดนะคะและ เรื่องของลายเซ็นนี้ก็สำคัญนะคะลายเซ็นผิดชีวิตก็เปลี่ยนได้เช่นเดียวกัน นะก็อย่างไรสอบถามรายละเอียดได้ค่ะทางไลน์เดียวกันนะคะID อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะ ทีนี้เนี่ยก็ใครที่ยังทุกข์ใจนอนไม่หลับนะรู้สึกว่า มีปัญหา นะคะก็แนะนำให้ฟังคลิปนอนสมาธินะคะลิงก์ยังอยู่ด้านล่าง คลิปวิดีโอนี้ฟังเป็นประจำทุกคืนก่อนนอน นะคะ คือฝึกจิตในการใช้พลังเนรมิตเนี่ยมันแล้วแต่ว่าเราจะฝึก ได้แค่ไหนนะคะก็อยากให้ตั้งใจนะคะแล้วก็อย่ายอมแพ้ นะและที่สำคัญที่สุดนะคะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เยอะๆเลยในสิ่งที่เราต้องการมาดูกี่ทีก็คอมเมนต์ทุกทีเลยก็ได้ทุกรอบเลยก็ได้ไม่ว่ากันอาจารย์อ่านหมดนะคะแต่อาจจะไม่ได้ตอบนะแต่ว่าอ่านนะคะก็ชอบอ่านพวกเราเขียนอะไรกันมาคืออยากให้เขียนในสิ่งที่เราต้องการ manifest หรือต้องการใช้พลังเนรมิตดึงดูดเข้ามา ไม่ต้องใส่รายละเอียดชื่อหรือเบอร์โทรหรืออะไรใดๆไม่ต้องใส่เลยนะคะให้เขียนแต่ว่าเราต้องการอะไร นะเขียนยังไงคิดอย่างไรพูดอย่างไรเราก็จะได้อย่างนั้น เหมือนกันถ้าเรารับฟังอะไร สิ่งที่เรารับเข้าไปจะกินอะไรจะฟังอะไรจะดูอะไรเนี่ย มันก็จะทำให้เราเป็นอย่างนั้น เลือกนะเลือกพลังงานที่เรารับเข้าแล้วก็ระวังพลังงานที่เราปล่อยออกคำพูดการพิมพ์การเขียนเนี่ยแหละ ถ้าเขียนยังไงมันก็จะดึงดูดแบบนั้นอะพลังงานคลื่นความถี่เดียวกันเหมือนกันเข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยฟังคลิปนี้แล้วอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปในสิ่งที่เราต้องการด้วยนะคะอาจารย์รออ่านอยู่แล้วก็ขอให้สมพรสำหรับทุกๆท่านที่เขียนอวยพรสิ่งดีๆให้กับตนเองนะคะก็ขอให้สมหวังนะแล้วก็ Merry Christmas and Happy New Year ค่ะรักทุกคนนะคะก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กด like กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจนะสร้างสรรค์คลิปดีๆต่อไปอีกเรื่อยๆนะคะ โอเคค่ะกราบขอบพระคุณอีกครั้งสำหรับการติดตามนะคะและก็กำลังใจที่ให้กันมาตลอดทั้งปีนะอาจารย์รักทุกๆคนมากๆนะคะก็มีความสุขเสมอเลยที่ได้ดูดวงให้กับพวกเรา นะคะก็ ช่องนี้นะคะ Virada AngelBless เนี่ย เป็นช่องที่ มีแต่พลังงานความรักนะคะของตัวอาจารย์เองด้วยแล้วก็ของลูกศิษย์ลูกหาพวกเราทุกท่านนะคะที่เป็นผู้ชมติดตามมานะคะก็ขอให้พลังบวกกลุ่มก้อนใหญ่ตรงนี้เนี่ยหนุนนำนะคะให้ชะตาชีวิตของทุกๆคนเนี่ยประสบแต่ความสุขนะคะและก็ สมหวังนะในเรื่องของกิจการงานในสิ่งที่คิดดีคิดชอบนะคะ ในปีพุทธศักราช 2567 ปีใหม่นี้นะและขอให้ร่ำรวยนะคะเงินทองไหลมาเทมาหลั่งไหลเลยขอให้สมบัติตักไม่พร่องทรัพย์สินมีมากมายนะคะถึงชั่วลูกชั่วหลานไปเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ขอให้สุขภาพดีค่ะแข็งแรงปลอดภัยนะคะสมหวังในเรื่องความรักใครอยากพบเนื้อคู่อยากอยู่ด้วยกันไปนานๆนะคะก็ขอให้สมหวังนะเจอคนดีๆคนที่รักและซื่อสัตย์กับคุณนะคะแค่คนเดียวและเป็นคนที่ อุปถัมภ์นะคะหรือว่าดูแลกันและกันเป็นอย่างดีนะคะเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจและก็ให้ความสำคัญกับคุณเป็นอันดับแรกรักและให้เกียรติกันตลอดไปนะคะสุขสมหวังในสิ่งที่คิดดีคิดชอบนะโชคดีค่ะเดี๋ยวยังไงเราพบกันใหม่สวัสดีค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะ